สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงพืชผักของเราอีกแล้วนะคะยายปังก็จะพามาบำรุงนะคะทำยังไงให้พืชผักของเรานะคะ ไม่มีแมลงมารบกวน ใบใหญ่ใบเขียวใบงามนะคะ ยอดอวบแบบนี้เลยนะคะน่ากินมากเลยนะคะ ที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้นะคะ เราก็จะไปดูวิธีการทำเลยวันนี้นะคะยายปานก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะส่วนน้ำซาวข้าวยายปานใช้ประจำอยู่แล้วเนาะเราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ มีมากมีน้อยใส่ได้เลยนะคะ ต่อมายายปางก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลัง ก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะยายปางก็จะเอาใส่ลงไปนะคะ3ฝาค่ะ ต่อมานะคะยายปางก็จะใช้กาแฟนะคะ เป็นกาแฟคั่วบดละเอียดเนาะ
เราจะใช้ 3 in 1 ก็ได้นะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายปานใช้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ท่านผู้ชมไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ก่อนใช้นะคะเราก็เขย่าขวดก่อน ยายปานก็เอาใส่ลงไปนะคะ ครึ่งแก้วค่ะ ก็100 มล.เนาะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันให้ดีค่ะ เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ10 ลิตรค่ะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เราก็จะไปรดกันเลยค่ะ สะระแหน่นะคะ ใบใหญ่ใบเขียว กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะสะระแหน่นะคะ พอเรารดน้ำไปนะคะ กลิ่นจะออก หอมมากเลย
เต็มกระถางแล้วนะคะสะระแหน่ของยายปานที่ปลูกเอาไว้นะคะ เราปลูกแบบปลอดสารพิษเนาะ เราก็ หอมชื่นใจค่ะ
มาดูผักกระแยงของยายปานกระถางนี้นะคะ ใบใหญ่มากเลยและยอดอวบมากเลยค่ะ ใช้รดได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นผักแพรว
ยายปังก็จะใช้บำรุงนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้ง
ใหญ่ยอดงามมากเลยค่ะ
จะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ
เราปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้นะคะ เราก็อยากให้ผักเรางามเนาะ เราต้องบำรุงใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินนะคะ พืชผักของเราก็จะโตไว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ